รับเช้านี้เป็นประจำทุกวันจันทร์เลย กับคุณอภิชัยเรามนชัยนะคะ รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์คิงฟอร์ดจำกัดมหาชนค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะนะคะ หลายตัวเลขมีการรอคอยสัปดาห์นี้เหมือนแบบสัปดาห์สุดท้ายทิ้งทวน
ครับครับ
ไม่รู้ทิ้งทวนจะทิ้งบอมหรือเปล่า
ครับ
<laughs> ทิ้งทวนแล้วทิ้งบอมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อ่า
คือตอนนี้คุณอภิชัย
บ้านเราหยุดด้วย
ใช่คือตอนนี้
ช่วงปลายสัปดาห์
ดิฉันเชื่อว่าหลายคนไม่ได้สนใจเรื่องของการประชุมเฟดอยู่แล้ว
ครับ
คือเข้าใจอยู่แล้วเพราะว่าหลังจากที่เฟดก็โดน
ครับใช่ใช่
ประนามกันมาก่อนนั้นว่า behind the curve behind the curve ตอนนี้ อาจจะเป็นเรื่องแบบ เล็กไปแล้วจิ๊บจิ๊บแต่วันสำคัญกลับไปจับจ้องวันที่ ยี่สิบแปด ซะส่วนใหญ่ก็คือ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตัวเลข จี ดี พี นะคะเพราะฉะนั้น
จีดี พี
อืมนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
ออกออกวัน ออกวันพฤหัส
ใช
อืม่ ช่วง
ซึ่งเราก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ทำการ
ที่ทำงาน
ศุกร์ก็ไม่ได้ทำการไปเซอร์ไพรส์อีกทีนึงก็คือ
ครับ
วันจันทร์ และดิฉันเชื่อว่า สาม วันนี้อาจจะเบาบาง ซึ่งถือว่าเบาบางอยู่แล้ว ก็จะเบาบางหนักกว่าเดิมอีก
ก็เป็นไปได้
คุณวิชัยช่วยวิเคราะห์หน่อยค่ะสำหรับความสำคัญตอนนี้น่าจะเดาใจเฟดได้ถูกแล้วล่ะ
นักลงทุนก็อาจจะ ก็อาจ
มาถูกทางแล้วนะคะ
ครับ
กับตัวเลขวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด
ก็
นี้ค่ะ
ก็ก็เฟดคนก็เฟดไอตัว Federal Reserve คนก็ยังรอรอฟังอยู่นะครับเพราะไอตัว ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยก็คงน่าจะประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าเขาก็คงรอดูว่าเออเขาจะส่งสัญญาณในเรื่องของมุมมองเรื่องเงินเฟ้อจะพีคไปแล้วหรือเปล่าแล้วก็ พวก ตัวเลขการคาดการณ์ว่าเดี๋ยวถึงสิ้นปีจะขยับไปถึงระดับไหนเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลขที่ นักลงทุนเขาก็ยังยังรอดูอยู่นะครับว่าความชัดเจนของเฟดเนี่ยเป็นเป็นเป็นยังไงแต่ว่าน้ำหนักหลักก็น่าจะเป็นอย่างที่คุณจอยบอกอาจจะไปรอดูเรื่อง จี ดี พี ของสหรัฐในช่วงวันค่ำวันพฤหัสนะที่จะมีการรายงานเนี่ยถ้าดูตัวเลข consensus จากตัว Bloomberg เนี่ยเขาก็ยังคาดว่าเป็นตัวเลขบวกแต่ตัวเลข consensus มันก็จะ รวมรวมจากหลายๆนักเศรษฐศาสตร์หลายๆค่ายที่เขาประเมินก็มีทั้งบางส่วนก็ยังมองติดลบบางส่วนก็มองบวกแต่ว่าค่ากลางๆเนี่ยมันจะอยู่ก็คาดว่าน่าจะขยายตัวประมาณสัก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขยายตัวเล็กน้อย นะครับเมื่อเทียบกับถ้าเป็นไปตามนี้จริงก็คือมันก็จะพ้นไอ้คำนิยามของ technical recession ก็คือ เศรษฐกิจติดลบสองไตรมาสติดกันนะครับเพราะไตรมาสหนึ่งเนี่ยสหรัฐเขาหดตัวลงไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตัวเลขจริงเนี่ยเดี๋ยวคงต้องตามมาดูแต่ว่าเผอิญเมื่อคืนเนี่ยนะครับตัวเจเน็ตเยเลนเนี่ยเขาไปให้สัมภาษณ์รายการทีวีนะครับเขาก็บอกว่า ก็เหมือนพูดหินหินมาว่าถ้าตัวเลขมันออกมาติดลบเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าเขามองว่าตัวเลขไอ้ technical recession เนี่ยมันก็ไม่ข่าวมันไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจมันจะถดถอยจริงเขาบอกว่าถ้ามองในภาพเศรษฐกิจในวงกว้างเนี่ยถ้ามันอย่างการจ้างงานมันยังไม่มีสัญญาณว่ามัน หดตัวลงแรงนะครับการใช้จ่ายผู้บริโภคยังดูดีเขาก็คิดว่ามันก็ยังยังไม่ต้องกังวลอะไรนะครับโดยเหมือนเยเลนก็ไปชี้ว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยมันของสหรัฐเนี่ยมันยังค่อนข้างแข็งแกร่ง
อืม
นะครับก็โต โตแบบจ้างงานต่อเดือนเนี่ยเพิ่มขึ้นสามถ้าเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรก็เพิ่มขึ้นมากกว่าสาม สามจุดห้าแสนตำแหน่งงานหลายหลายเดือนติดแล้วอ่ะแล้วก็ตัวเลขคนว่างงานก็ยังน้อยคนคนหางานคนหางานกับตำแหน่งงานพูดง่ายๆว่าตำแหน่งงานที่มีมันก็ยังเยอะ เยอะกว่าคนคนที่ตกงานเขาเลยมองว่ามัน มันก็ยังยังไม่ต้องกังวลถ้าสมมติมันตัวเลขมันออกมาจริงมันมันเกิดเป็นตัวเลขติดลบซึ่งถ้าไปดูตัวเลขจากไอ้ตัวโมเดลที่ทางเฟดแอตแลนตาเนี่ยเขาทำประมาณการเนี่ยมันเป็นตัวเลขติดลบอยู่ นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้ทิศทางในช่วงสัปดาห์นี้มันตลาดก็เลยแผ่วๆลงนะครับหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยมันฟื้นตัวขึ้นมานะครับตลาดหุ้นทั่วโลกฟื้นตัวขึ้นมาแต่ถ้ามองมุมมองจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็มีสัญญาณมีสัญญาณบวกนะครับในส่วนของตลาดหุ้นทั่วโลกหนึ่งก็คือว่าเงินเฟ้อมันเริ่มเริ่มเริ่มแผ่วละน้ำมันเริ่มตอนนี้ต่ำกว่า ดับเบิลยู ที ไอ ต่ำกว่าร้อยเหรียญแล้วก็วันศุกร์เนี่ยทางยูเครนกับรัสเซียตกลง ในข้อตกลงเบื้องต้นในการส่งออกธัญพืช ออกออกสู่ตลาดโลกซึ่งเนี่ยมันก็จะช่วยลดแรงกดดันราคา commodity หลายๆตัวทั้งโลหะ โลหะนี่อาจจะลงตามเศรษฐกิจที่ถดถอยแหละแล้วก็ commodity หลายๆตัวตอนนี้มันเริ่มลงละแรงกดดันเงินเฟ้อเริ่มลดลงสหรัฐกับจีนก็อาจจะมีการ ยกเลิกในเรื่องของการขึ้นภาษีกีดกันกัน นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้แรงกดดันเงินเฟ้อเนี่ยมันมันลดลงแหละนะครับซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะน่าจะทำให้ตลาดผมว่ามันก็น่าจะมีเสถียรภาพขึ้นระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็สงครามรัสเซียยูเครนมันก็เป็นอะไรที่มันก็ยังยังคงดำเนินต่อไปแหละนะครับส่วนเศรษฐกิจจะถดถอยไม่ถดถอยเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสัก อีกสักหลาย quarter เป็น quarter แหละกว่ามันจะเห็นสัญญาณว่าเออถ้ามันคนมันตกงานซึ่งจริงๆมันมันก็มีโอกาสจะเกิดเพราะ เฟดเขาก็พูดง่ายมันก็ต้องใช้ยาแรงเพื่อให้เศรษฐกิจมันมันแผ่วลงมาแล้วเพียงแต่ว่าภาพถ้ามันเป็น soft landing มันก็ ยังอยู่ใน scenario ที่มันพอรับได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักๆส่วนบ้านเราเนี่ย สัปดาห์นี้ก็หยุด หลายวันนะครับเพราะฉะนั้นกรอบการเคลื่อนไหวบ้านเราก็เราก็วาง กรอบแนวรับหลักของตัวดัชนีว่าที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนแนวต้านก็มองที่ประมาณสัก หนึ่งห้าหกศูนย์ หนึ่งห้าหกห้า หุ้นก็คงจะ ขยับในกรอบที่ยังค่อนข้างจะจำกัดอยู่นะครับแล้วก็รอ รายงานผลประกอบการไตรมาสสองของกลุ่มอื่นๆนะครับซึ่งถ้าเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับอุปโภคบริโภคในประเทศกลุ่มเปิดเมืองเนี่ยก็ มีโอกาสที่เห็นกำไรที่มันฟื้นตัวได้ระดับ Q on Q เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักๆสำหรับสัปดาห์นี้ครับ
อืมนะคะ เดี๋ยวเราก่อนจะไปคุยที่ประเด็นอื่นๆนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนิดนึงละกันตลาดหุ้นอีกประมาณ แปด นาทีจะเปิดแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาพูดถึงฟันธงหุ้นเด่นในช่วงเวลาที่เรามีทำทำการสามวันหน่อยละกันคุณอภิชัยเพราะว่า
ครับครับ ครับครับ
ยังพอ สาม วันนี้ยังพอมีโอกาสที่จะพอลุ้นอะไรได้หรือเปล่าในช่วงที่คนอื่นอาจจะแบบดิฉันจะเห็นว่ากรุงเทพเนี่ย
อืม
รถว่างแล้วนะ บางคนเริ่ม
รถว่างแล้ว
เริ่มบางคนลาแบบว่าเสาร์อาทิตย์มีเสาร์อาทิตย์หยุดอยู่แล้ว
เริ่มหยุดแล้ว
แล้วก็มาลาฟันหลอสามวัน แล้วก็คุณจะได้หยุดยาวกันไปเลย
เออ
บางคนก็ไปต่างประเทศไปอะไรกันเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่คนที่คนที่ก็มีกำลัง
นะคะ ก็อ่ะสามวันนี้สำหรับคนที่ยังประจำการที่กรุงเทพหรือว่าจังหวัดอื่นๆ
อืม
ทั่วประเทศไทย รวมถึงนี่เพื่อนบ้านเราอย่างคุณเฉลิมศักดิ์สปปลาวเนี่ยเขาบอกว่าจะขอข้ามไปไทยมาเลยค่ะมา welcome
<laughs>
<laughs> นะมาที่นู่นเจ็บมาที่นี่แล้วกัน <laughs> มามาที่ไหนเจ็บเราก็มาพักฟื้นกันที่นี่นะ มารักษาแผลใจที่นี่อ่ะมีเวลาที่เหลือตอนนี้เรายังพอลุ้นอะไรได้บ้างสำหรับสามวันทำการแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับครับครับก็ไปดูหุ้นกลุ่มที่ downside risk ต่ำๆแล้วราคาฟื้นตัวแล้วก็คาดว่ากำไรน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วก็มองไปที่กลุ่มที่เป็นค้าปลีกน้ำมันนะครับก็คือตัว พี ที จี เนี่ยแล้วเราก็มองว่าในส่วนของ การเปิดเศรษฐกิจนะครับก็มันน่าจะทำให้ในส่วนของการเดินทางเนี่ยกลับมาดีขึ้นราคาน้ำมันที่ลดลงอันนี้ก็น่าจะเป็นผลบวกเลยแหละครับในส่วนของค่าการตลาดของปั๊มต่างๆแล้วก็ช่วงที่ผ่านมามันก็มีการขยับราคาขายดีเซลขึ้นมาด้วยนี่ก็เป็นส่วนที่ช่วยนะครับในเรื่องของ margin ของทางบริษัทก็มองมองว่าเป็นกลุ่มที่ downside risk ต่ำแล้วล่ะนะครับแล้วก็กำไรน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปละแล้วก็น่าจะเห็นการฟื้นตัวของกำไรในระดับ Q on Q ได้เราก็แนะนำซื้อในส่วนของตัว พี ที จี นะครับแล้วก็โดยวางราคาเป้าหมายไว้ที่ สิบเจ็ด บาทหลักๆก็เป็นสัปดาห์นี้เราสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นว่าหุ้นหลายๆตัวที่แบบ downside risk ต่ำๆเริ่มจะเห็นราคามันเริ่มดีดกลับเมื่อเราก็มองไปที่ตัว ที่ฟื้นจากฐานแล้วก็ความเสี่ยงไม่ค่อยเยอะนะครับเป็นหุ้นที่พอจะซื้อนะครับถือได้นะครับในช่วงที่อาจจะติดวันหยุดยาวแล้วก็ยังมีโอกาสที่กำไรมันจะเริ่มผ่านจากจุดต่ำสุดแล้วก็เริ่มดีขึ้นใน quarter ต่อๆไปนะครับก็มองไปที่ พี ที จี ครับในช่วงของสัปดาห์นี้ครับ
อืมนะคะ ก็ยังเป็นหุ้นที่พอถือได้นะคะ
ครับ
แต่ดูแนวโน้มทิศทางคุณอภิชัย
ครับถือได้
ถ้าเราหยุดกันสี่อ่าเดี๋ยวนะสี่วันเนาะสี่วันในช่วงวันพุธเนี่ย
ครับครับ ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายคนเริ่มคลายความกังวล แล้วก็มองว่าหุ้นไทยอาจจะดูสวนทางนะปกติหุ้นไทยเราจะเอ็นเอียงกันไปตามแบบดาวจงดาวโจนดาวโจนมาก่อนเอเชียไปตามแล้วเราแล้วเราก็ไทยก็มาปรับลงตามเหมือนกัน
ครับ
แต่เหมือนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็จะเขาจะลงก็จะเราก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าเรามีปัจจัยเฉพาะของเราเหมือนกันแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ
รวมถึงลุ้นงบกับไตรมาสที่สองด้วยนะคะ
ครับ
สัปดาห์นี้ก็มาลุ้นกันต่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกลุ่มแบงก์ก็จบไปเรียบร้อยแล้ว สัปดาห์นี้ก็มาต่อเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันเป็นพลังงานเป็นนู่นเป็นนี่ก็จะไล่กันไปเรื่อยๆแบบนี้
ครับ
ถามต่อเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะเน้นเรื่องของความรอดในโอกาสของการลงทุน
ครับ
ควรจะเป็นธีม ถ้าที่ฉันจะพูดได้ว่าเป็นธีมลุ้นงบไตรมาสสองได้ไหมคะคุณอภิชัย
ก็ก็น่าจะได้เพราะตัวที่ออกมาถ้าตัวไหนออกมา ดีดีกว่าคาดนี่ก็อาจจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาในช่วง หลังงบออกได้ นะครับก็จะเป็นธีมในลักษณะนั้นก็เป็น selective เป็นกลุ่มๆไปนะครับซึ่งกลุ่มที่อิงพวก การเปิดเมืองเนี่ยคาดว่าน่าจะเห็นการกระเตื้องขึ้นของ ราคากลุ่มอาหารก็ยังคิดว่าน่าน่าจะเห็น การฟื้นตัวของกำไรได้ดีเหมือนกันนะครับก็จะเป็นธีมในพวกนี้นะครับที่ฟื้นตัวหลักๆในในช่วงในช่วงไตรมาสในช่วงของการรอ รายงานงบนะครับแล้วก็กลุ่ม ที่เกี่ยวกับภาคการผลิตก็คงต้องอาจจะดูว่า ในส่วนของต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะมากดดันตัว margin มากน้อยขนาดไหนมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหนนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ ต้องรอนะการรายงานงบอยู่แล้วก็ ดูเท่าที่ดูก็ของเราก็ดูเหมือนกับตลาดก็ ถ้าในส่วนของค่าค่าเงินบาทเนี่ยมันก็ดูดูดีขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันมีแนวโน้มที่จะจะแข็งค่าขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เดือนในส่วนที่เหลือของปีนี้ก็คาดว่าดอกเบี้ยบ้านเราก็น่าจะมีการขยับขึ้น สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละ ศูนย์จุดสองห้า ตรงนี้ก็อาจจะลดความผันผวนของ ค่าเงินบาทได้นะครับรวมถึงถ้าราคาน้ำมันเนี่ย มันลดลงเนี่ยแรงกดดันในเรื่องของ ค่าเงินค่าเงินบาทเราที่ของเราเนี่ยมันก็ต้องนำเข้าน้ำมันเข้ามาเยอะอะถ้าราคาน้ำมันมันเริ่มลดลง แรงกดดันในเรื่องของบาทอ่อนค่ามันก็ ลดลงไปทางอ้อมด้วยนะครับก็ดูดูค่าเงินบาทถ้าประกอบกับดอลลาร์อินเด็กซ์มันก็เริ่มแผ่วๆด้วย นะครับตรงนี้มันก็เลยดูเหมือนเสถียรภาพตลาดบริเวณประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย จุดต้นๆเนี่ยดูเหมือนก็ก็น่าจะพอยืนได้นะครับแล้วก็แรงขายก็ดูไม่ค่อยเยอะนะครับมีแรงขายลงมาก็มีแรง ซื้อกลับก็ก็น่าจะประเมินว่าเป็นการฟื้นตัวในช่วงปรับฐานอยู่นะครับกรอบกรอบดีสุดตอนนี้ถ้ามองว่าฟื้นตัวต่อเนื่องขึ้นไปก็คงมีโอกาสขึ้นไปทดสอบนะครับประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย อ่า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตัวนี้ก็เป็นไปได้ นะครับในช่วงอ่าก็คงต้องไปมองในช่วงหลังสัปดาห์หน้าหลังหลังสัปดาห์นี้ไปเลยเพราะสัปดาห์นี้ก็คงทำการนักลงทุนก็คงไม่มีใครอยากจะถือ position ความเสี่ยงอะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็ช่วงเช้านี้สุดมีหุ้นใหม่เข้ามาตัวหนึ่งผมขอดูก่อนเปิดราคาเท่าไหร่เลย ไทยประกันโอ้โห โอ้โหเปิดให้ดีใจกว่าจองนิดนึง <laughs> ตอนนี้อยู่สิบหกบาทสิบสตางค์ก็โอเคครับ เป็นหุ้นเป็นหุ้นเป็นหุ้น
ดีใจแป๊บนึง
เป็นหุ้นขนาดใหญ่นะแต่ว่าดูเท่าที่ดูเท่าที่ดูบทวิเคราะห์ของ ของของอ่าพวกอ่า underwrite เขาก็ยังมองว่าก็เป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับสองนะครับแล้วก็มองว่า อ่าพวกตัวแทนจำหน่ายเขาก็เยอะนะครับก็เป็นก็สัดส่วนก็ขายผ่านตัวแทนก็ขายผ่านตัวแทนเนี่ย margin ประกันมันก็ก็ดีนะครับก็มีพวกพวก margin ก็ดีขึ้นแล้วก็หลักๆก็เขาพยายามเน้นไปหา product ที่แบบ margin สูงๆอย่างเป็นพวกประกันที่ผูกผูกกับ พวกเงินลงทุนต่างๆอะไรพวกนี้ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยนะครับในเรื่องของ margin แล้วก็ประกอบกับตัว bond yield ที่มันขยับขึ้นก็อาจจะส่งผลให้อัตราพวกเงินลงทุนปีนี้มันผลตอบแทนมันดีแล้วก็ไม่ต้องไปกันสำรองสำรองอะไรเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ก็มองว่าเป็นกลุ่ม stable อ่ะหุ้นกลุ่มขนาดใหญ่กำไรปีนึงก็โต ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีกินชูอยู่ด้วยก็น่าจะพอไหว
อืม
<laughs> พอพอพอมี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 เขาเรียกว่าสัญญาสัญญาก็คือเอาอ่าเอาหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมมาขายแล้วแบบมีสัญญาจะต้องซื้อคืนมีกินชูก็เอามาเพื่อพยุงราคาในช่วงที่ความผันผวนของตลาดก็ดูสูงอยู่ ก็ถือว่าโอเค <laughs> สิบหกบาทสิบ
โอเคค่ะเปิดมาปุ๊บช็อกเลยนะนิดหน่อยนะคะอ่ะตอนนี้ตลาดเปิดแล้วนะคะก็อ่ะลบไปเกือบเกือบหนึ่งจุดนะคะ
นะ ครับ ช็อกเลยนิดหน่อย ครับ
เบาๆนะคะ เบาๆก็เดี๋ยวเรามาดูติดตามครึ่งวันนะคะอ่ะนอกเหนือจากประเด็นอื่นๆแล้วกลับมาที่ประเด็นในไทยตอนนี้ประเด็นในไทยก็มีการจับตามองเหมือนกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีหลายเรื่อง
ครับ
เอาเรื่องนี้ก่อน
ครับ
นะคะ ผู้ว่าธปท.อย่างดรเศรษฐพุทธเนี่ยเขาก็มีการส่งสัญญาณกันมาออกมานิดนึงบอกว่ายังไม่จำเป็นต้องนัดพิเศษ
อปทอ่า ครับ ครับ
เพราะว่า
ครับครับครับ
เงินเฟ้อเนี่ยของไทยยังคงอยู่ในกรอบท่านว่าอย่างนี้และท่านก็ว่าเศรษฐกิจไทยก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นท่านก็มองนะ
ได้ได้
เชื่อว่าผู้ว่าเนี่ย หนักทำงานหนักจริงๆ
ครับครับ
ถึงแม้ว่าณตอนนี้แล้วเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปขึ้นตามต่างประเทศมีการพูดมาอย่างนี้อีก
อืมอืม
ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นตามเรียกว่าสอดคล้องให้เหมือนกับต่างประเทศ
ครับ
ทั่วโลกก็จะขึ้นก็ขึ้นเรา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 โอเคเรามั่นใจของเรานะคะเพราะว่าบริบทเรื่องเงินค่าเงินมันต่างกันท่านก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม
แต่ก็
ครับครับ
แอบมีนิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าถ้าท่านเนี่ยหลายคนก็กังวลใจว่าถ้าท่านไม่ขึ้น มันก็จะต้องสุดท้ายยังไงต้องขึ้นท่านไม่ขึ้นตอนนี้
ต้องขึ้น
ก็จะไปเร่งตอนปลาย ก็จะหนักไปอีกกับทยอยค่อยๆทยอย
ครับ เออ
แต่ถ้าไม่ขึ้นอีกโฟลว์ก็จะไหลไปอีกมันมันหลายอย่างเหมือนโดนชักเขย่อกันตลอดเวลานะคะ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ท่านก็มี
ใช่ครับ
ประเด็นตรงนี้ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยยังไงแล้วท่านออกจากหลังท่านหลังจากโอ้ยขออภัยลิ้นพันเลย หลังจากที่ท่าน <laughs> เงียบไปนานท่านมาออก action เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทางนักวิเคราะห์อย่างคุณอภิชัยมองยังไงว่า
ก็
โอกาสแนวโน้มน่าจะจริงๆแล้วล่ะต้องขึ้นแล้วล่ะ
ก็คงมันขึ้นนะขึ้นแน่นอนเพียงแต่ว่าก็คงเป็นลักษณะการค่อยๆขยับขึ้นมากกว่าอันนี้ consensus หลักๆก็ยังเชื่อว่าอาจจะขยับขึ้นประมาณได้ถึงสองถึงสามครั้งแหละ นะครับอาจจะถ้าขยับครั้งแล้วประมาณสัก ศูนย์จุดสองห้า สามครั้งก็กลับไป ยืน หนึ่งจุดสองห้า ก็ใกล้ๆใกล้ๆก่อนที่เราจะ ลดลงมาก่อนก่อนโควิดก็เป็นเป็นเป็นจุด target ที่มันขยับขึ้นไปได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า ทาง ทางธปท.ก็มองว่าเงินเฟ้ออาจจะจะถ้าดู Core ซี พี ไอ มันก็อาจจะไม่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 น่ากลัวนะครับแล้วก็ขึ้นมันขึ้นตามราคาน้ำมันที่มันเหวี่ยงตัวแรง ซึ่งมันก็ยังตอบยากราคาน้ำมันก็ช่วงนี้มันลง แต่ปลายปีสถานการณ์มันก็คงไปดูอีกทีว่ามัน มีปัจจัยอะไรเข้ามา กระทบหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองครับแต่แต่แต่โดยรวมๆกันกับดอกเบี้ยก็คง จะต้องขยับขึ้นอยู่แล้วล่ะเพราะมันไม่มันมันแกลบมันห่างขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ รอบนี้เข้ามา ทางเฟดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า รอบหน้าสมมติมาสัก ศูนย์จุดห้า มันก็ยิ่งห่างไปอีกถึงแม้ว่าปลายปีก็อาจจะชะลอแผ่วๆขึ้นครั้งละ ศูนย์จุดสองห้า สองครั้งมันก็แกลบมันจะถ่างกันไปเรื่อยๆมันก็ยังเป็น เป็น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 ทักทางกันมากไม่ขยับขึ้นมันก็เป็นเป็นแรงจูงใจให้เงินมัน มันก็ยังไหลออกนะครับอันนี้ก็คงต้องขยับขึ้นแน่ละนะครับแล้วก็กลุ่มกลุ่มธนาคารกลุ่มธนาคารก็ น่าจะได้ประโยชน์นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะสะท้อนสะท้อนมาใน margin ของ ตัว รายได้ฝั่งดอกเบี้ยสุทธิอาจจะ delay ไปสักนิดนึงนะครับแต่ภาพโดยรวมๆตัว margin ทางฝั่งดอกเบี้ยเนี่ยของกลุ่มธนาคารก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าช่วงไตรมาสสองเนี่ยเขาเข้าใจว่าธนาคารใหญ่เขาก็อาจจะมีการดูในเรื่องของความเสี่ยงของปัจจัยเศรษฐกิจถ้าเป็นธนาคารใหญ่เขาก็เขาก็ยังวางสำรองไว้ พอสมควรนะครับแม้ว่าจะลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนแต่ว่า Q on Q ธนาคารใหญ่เนี่ยไม่ไม่ค่อยลดไม่ค่อยลดสำรองเท่าไหร่ก็ยังมีการวาง วางสำรองอยู่เลยทำให้งบมันออกมาก็ไม่ได้หวือหวานะครับก็ออกมาตามที่ตลาดคาดแล้วก็ เอ็น พี แอล ยังพอคุมได้ นะครับก็กลุ่มธนาคารถ้าขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่ที่ได้ประโยชน์ กัน
อืม
นะครับ
นะคะอ่ะก็เดี๋ยวมาติดตามมาดูแล้วว่าเชื่อว่าทำงานหนักบางคน
ครับ
กลัวกังวลแต่จริงๆ
อืม
อย่างที่บอกว่าเขาเหมือนคานอำนาจกันอยู่
ก็ของเราของเราน่าจะผ่านไปได้
อืมน่าจะผ่านไปได้ค่ะ
ของของเราก็น่าน่าเพราะว่ามัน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 เขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่าพวกฐานะทางด้านการคลังมาว่าทุนสำรองที่ผ่านมามันก็จะลดลงไปหลายหมื่นล้าน ในช่วงที่เงินบาทอ่อนแต่ว่ามันก็ยังอยู่มีอยู่เยอะอ่ะแล้วก็ตัวเลขค้าขายของเราเนี่ยมันก็ยังเป็นเน็ตเน็ตเราก็ยังเป็นรับอยู่ นะครับส่งออกนำเข้าเรายังเราก็ยังเป็น ส่งออกมาไม่ส่งออกก็ส่งออกก็ยังขยายตัวในปริมาณที่มัน มันมันเยอะอยู่มันก็ยังช่วยให้พอมีเงิน นะครับมันเข้ามามันไม่เหมือนกับประเทศที่มีปัญหา นะครับทุนสำรองก็ไม่มีนำเข้าก็ไม่ได้ส่งออกก็ไม่มีท่องเที่ยวก็ไม่มีอย่างนี้มันแย่บ้านเราไม่ บ้านเราก็อาจจะโดนผลกระทบจากต่างประเทศก็ฟื้นตัวช้าเพราะที่ท่านมองก็คือท่านท่านมองไม่เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะ stage ของเราเนี่ยมันอยู่ stage ของการ กำลังจะฟื้นเพราะงั้นท่านก็พยายามพยายามจะช่วยได้เท่าที่ช่วยไม่ให้
อืม
ต้นทุนดอกเบี้ยเนี่ยมันมันไปฉุดการฟื้นตัวแล้วก็ดอกเบี้ยมันขึ้นแรงๆเนี่ยพวกภาระดอกเบี้ยจ่าย ของ ทางรัฐบาลทางภาคเอกชนมาขยับขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็พยายามจะ ช่วยดึงดึงไว้เท่าที่ดึงดึงได้อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเหตุผลหลัก ที่ท่านมาแถลงในช่วงปลายสัปดาห์มากกว่า
ค่ะอ่ะนอกเหนือจากทางธปท.แถลงไปแล้ววันศุกร์ที่ผ่านมามีการปล่อยข่าวลือด้วยของ
นะ
True กับดีแทค
ปล่อยข่าวลือเรื่องอะไรครับทุกวันที่แตกโอ้โห
โอ้โห ไม่รู้ยังไง คือบางคนบอกว่าข่าวลือมักเป็นจริงเสมอ
ผมผมผมว่าดิวมันใกล้จะจบหรือเปล่า
<laughs> บางคนก็พูดแบบนี้แต่ว่าเขาก็มีการออกมาแล้วนะว่ามันเป็นการปล่อยข่าวลือมันเป็นการสกัดดาวรุ่งกันเล็กน้อย
ประเดี๋ยวผม ผม ผมผมว่าดิวมันใกล้จะจบแล้วหรือเปล่า
อ่าา
ถึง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 มีการมาปล่อยข่าวลือให้ราคาหุ้นมันหวือหวา
ใช
คราวนี้ก็ยืนทรงๆนะครับตอนนี้ทูก็อยู่ประมาณสี่ห้าแปด
่ ค่ะ
นะครับก็ทำ timing ก็ใกล้แล้วล่ะผมว่ามันก็ใกล้ตอนแรกเขาก็คาดว่าประมาณสักสิงหาใช่ไหมตอนนี้ต้องรอตอนนี้ timing จริงเดี๋ยวต้องรออำนาจอยู่ที่ล่าสุดก็คือก็อำนาจอยู่ที่ทางคสช ว่าจะมีความเห็นยังไงก็ ผมว่าเร็วๆนี้แล้วล่ะเพราะเพราะดูลักษณะทางเหมือนทางผู้ประกอบการสองค่ายก็ออกมาแถลงข่าวว่าเหมือนกับก็เร่งๆนะว่าเออมันก็น่าจะ น่าจะมีความชัดเจนนะครับว่าใกล้จะใกล้แล้วล่ะน่าจะใกล้จบดีลแล้วมั้งนะครับก็ไม่ไม่มีประเด็นอะไรค่ะเพียงแต่ว่าก็ต้องไปจับแหละ ทางกลางๆต้องไปจับทางข่าวลือแหละว่าใครเป็นคนปล่อยข่าว
อืมนะไม่รู้มาจากไหนข่าวลือเนี่ยนะคะคือแบบว่าสร้างกระแสกันเล็กน้อยนะแต่ก็มีการออกปฏิเสธกันเรียบร้อยแล้วมันคือเป็นแค่ข่าวลือโอ้ประชาชนที่ที่ถือหลักทรัพย์ตัวนี้สองตัวนี้ก็โอ
นะครับ อืม อืม ตายเลยใครถืออยู่
้
เออถ้าถืออยู่แล้วไม่ดูก็รอดไปถ้าถืออยู่ดูตกใจขายเอาไป
ใช่ ใช่ก็จะตกตระหนกตกใจกันเล็กน้อยนะฮะไม่เล็กน้อยดิฉันว่ามันก็เป็นบทกดดันได้เหมือนกันยิ่งมูลค่าการซื้อขายเราเบาบางอยู่แล้วเราก็หนักกันไปใหญ่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าต่อไปเราจะณตอนนี้เนี่ยช่วงบ่ายจะมีประเด็นอะไรแต่ตอนนี้รู้สึกอ่ะลบไปประมาณหนึ่งกว่าๆแล้วตะกี้ไปสองแล้วหนึ่งกว่าๆเดี๋ยวครึ่งวันเรามาสรุปตลาดกันอีกทีนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยประเด็นอื่นๆ
ครับ ครับ น่า น่าจะทรงทรง
อืมน่าจะทรงๆอยู่ประมาณนี้นะคะ
ตรง น่าจะ ครับ
นะเอาละค่ะยังไงแล้วสำหรับช่วงเช้าวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับหุ้นเด่นด้วยนะคะที่นำมาฝากกันด้วยกราบขอบพระคุณค่ะกับคุณอภิชัยเรามานะชัยนะคะรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์คิงฟอร์ดจำกัดมหาชนเดี๋ยวช่วงบ่ายเราพูดคุยกันใหม่ค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับคุณจอย ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะทุกท่านคะก็ มายังมีหลายข่าวเนาะวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ก็แบบ มีผู้ว่าธปท.ก็ออกมาเคลื่อนไหวมีการปล่อยข่าวลือกันมามีหลายประเด็นแหม หยุดเรียกว่าหยุดกันแบบ ไม่สุดอ่ะหยุดกันแบบไม่สนุก <laughs> นะอ่ะวันนี้ก็ออกมาชัดเจนแล้วว่าเป็นแค่ข่าวลือนะจ๊ะก็กดดันตลาดช่วงท้ายตลาดเล็กน้อยเหมือนกันนะสำหรับคนที่ถือหลักทรัพย์สองหลักทรัพย์ใคร ถือแล้วไม่ได้ดูก็อย่างที่คุณอภิชัยว่าก็รอดไปแต่ถ้าก็ถือแล้วดูก็อ่ะใกล้จบแล้วค่ะสำหรับดีลคาดว่าต้องใกล้จบแล้วก็มันต้องมันต้องมีอะไรคืบหน้ากันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเรามารอรุ้นติดตามกันอีกทีแล้วกันนะคะสำหรับประเด็นอื่นๆแล้วก็ดูซิว่าครึ่งวันเช้าตลาดจะเป็นอย่างไรที่เราพูดไว้สรุปก็คือแนวรับสำคัญนะคะคุณอภิชัยจาก คิงฟอร์ด ก็ให้ไว้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะส่วนฟันธงหุ้นเด่นค่ะก็แนะนำเป็นตัว พี ที จี สามารถถือยาวได้ถือข้ามได้นะคะในช่วงที่อาจจะหยุดยาวเพราะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันก็มีการปรับลดลงมาราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบเจ็ด บาท พี ที จี นี่เขาสตอรี่ดีนะ เรียกว่า เอ่อก็ขยายปั๊มขยายอะไรจากที่เราเคยไปเล่นต้นน้ำตอนนี้เรามาที่ปลายน้ำนะคะ พี ที จี Story บอกว่าน่าสนใจเพราะว่าเอ่อเขาไม่ค่อยได้มีแบบเขาเรียกว่านะ inventory cost ตรงเนี้ยที่มีการกักเก็บสัดส่วนใหญ่พอน้ำมันมันปรับลดเขาก็จะมีเขาก็จะได้เรียกว่ากำไรส่วนต่างตรงนี้เยอะกว่าเพราะว่าถ้าเกิดในมุมที่แบบมันอันนี้ตอนนี้ราคาน้ำมันลดเนาะแต่ถ้าเพิ่มขึ้นมานี่ก็อีกเกมเปลี่ยนเหมือนกันนะคะอ่ะยังไงแล้วเป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณทุกคนด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวบ่ายเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ